อเล็กและรถเมล์คะนึงนิจค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆชาวทีวีพูหน่อยค่ะ
กล้องไหนฮะ
กล้องนี้ค่ะกล้องกลางเลย
สวัสดีครับแฟนๆชาวทีวีทุกคนนะครับผม
ค่ะ อ่ะ
ไม่เข้ามาดีกว่า
อ่าโอเคอ่ะอ่ะสลับสลับที่สลับที่กันเนาะอ่ะ
ได้ได้ได้ เพราะว่าพี่ตัวเล็ก เรียกว่าคนอื่น
อ่ะขอแสดงความยินดีกับการเข้าสู่ปีที่สี่แล้วของยูเรนัส
ค่ะถูกต้องค่ะจริงๆก็ยินดีกับเราไว้ได้เนอะเรามาเป็นในฐานะพรีเซนเตอร์ต้องบอกว่าแบบยูเรนัสคลินิกก็
ค่ะ
อยู่มา เข้าเขาถูกที่ปีที่สี่
สามปีละก้าวเข้าสู่ปีที่สี่
ปีที่สี่
แล้วก็เรียกว่ารวดเร็วแล้วก็เป็นไปได้อย่างค่อนข้างดีมากกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากค่ะเวลาไปแต่ละที่ก็คือเราจะเห็นเลยว่าแบบมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ ค่ะ
บางคนยังไม่เคยมาพอมาลองปุ๊บแล้วแบบทุกคนก็จะ happy กับการกลับมา
ติดใจเลย
ใช่แม้กระทั่งเราเองเราก็เป็นพรีเซนเตอร์เราก็มีโอกาสได้แบบว่ามาทำอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
อืม
ก็ประทับใจเหมือนกัน
อืม ค่ะอ่ะทั้งพี่รถเมย์แล้วก็พี่อเล็กซ์หน้าใสขึ้นมากไปทำอะไรมา
เอาเรามาเป็นแบบมาอยู่อยู่
อ้าว
เออ
อยู่คลินิกแล้วยังไงเราก็ต้องดีขึ้นแน่นอนใช่ไหม
ใช่เรามีคนดูแลให้เรา
ใช
มีคนดูแลให้เรา
่
อืมครับผม
เป็นไงบ้างคะกระบวนการในการดูแลเป็นยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆแต่ละคนก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไปแต่อย่างรถเมย์เองอะค่ะตั้งแต่ตอนแรกที่มาลองเนี่ยคือด้วยความที่เราอยากเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
ใช่
ค่ะ
ของรถเมย์แต่งหน้าบ่อยด้วยอะก็ต้องเป็นออกซิเจน
อืม
therapy คู่กับคูเซลก็คือเป็นการผลัด
ค่ะ อืมคู
อืม
วิตามินเพื่อให้แบบว่ามันบำรุงแบบล้ำลึกเพราะปกติบางทีเวลาเราแค่เราทาครีมเฉยๆมันไม่พอ
เซลอืม ค่ะ
มันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะแบบผลักวิตามินเข้าไปสู่ผิวหน้าด้วย
อืม
อืม
ใช้หน้าเยอะไง
อืม
อาชีพด้วยการแบบ ต้องใช้รูปร่างหน้าตาตลอด
อืม เป็นยังไงบ้างคะวิธีการทำนุ่มละมุนถูกใจคุณพี่รถเมย์ไหมคะ
มันเย็นสบายอ่ะ
มันสบายเนาะ
อืมเย็นสบาย
เออเรารู้สึกว่าเวลาเรามาเรามาทำอะไรแบบเนี้ยมันต้องได้
ทุกอย่าง
feel ของความสบาย ถ้าเราไปแล้วเรารู้สึกแบบเอออึดอัดแบบทำงานก็เหนื่อยแล้วแล้วฉันมานอนทำอะไรไม่
พักผ่อนพักผ่อนอืม
ค่ะ
ไงที่นี่คือแบบมาแล้วเหมือนแบบเราได้ relax ได้มานอนแบบชิลๆ
อืม
อืม
ค่ะ
พักแบบเต็มที่จริง
ผ่อนคลายจริงๆ
อืม
ๆใช่ผ่อนคลายแล้วสวยออกไปด้วยไง happy เลย
นั่นเอง สวยออกไปด้วย happy เลยนะคะอ่ะครั้งนี้ได้รับพรีเซนเตอร์คู่เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างร่วมงานกัน
เออ ค่ะ มีมีมาอยู่กับเล็กก็ดีค่ะไม่เหงา
<laughs> เป็นไง
เพราะตอนแรกอะทำคนเดียวใช่ไหมเสร็จปุ๊บอะเจอเล็กมาเรื่อยๆแล้วแบบได้มีโอกาสแบบเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันก็ดีค่ะเล็กน่ารัก
ค่ะ อืม อืม
คือพอเวลาเราเรามาทำงานแล้วเรามีโอกาสได้เจอแบบเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ
ครับ
ค่ะ
อย่างอย่างรถเมย์กับเล็กต้องพูดก่อนจริงๆเรา
ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่หรอกอืม
ใช่คือถ้าเป็นในสายงานของในวงการบันเทิงเราแทบจะแบบไม่ได้เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่เล็กก็เล่นละครทำ YouTube
อืมอืมอืม อื
ครับ
อะไรเงี้ย
ม
รถเมย์ก็ไปสายพิธีกรพอได้มีโอกาสมาเจอเราก็จะ เราก็จะได้เห็นความน่ารักของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเขานี่น่ารัก
ค่ะ เห็นเมื่อสักครู่พี่อเล็กซ์ปล่อยมุกด้วย
เออ โอ้
มุกอะไรฮะ
<laughs> บนเวที
มุกเป็นคนสุดท้าย
เล่น
ตอนเปิดตัว
อ๋อไม่ผมจะเป็นคนแรกอะไรของผมเนี่ยงงไปหมดเลย
อะไรอะไรก็งงเหมือนกัน
ใช่ไหม
นี่ก็งงมากเหมือนกัน
ถือว่าเป็นความสดใสน่ารักบนเวทีเนาะอ่า
อ่าใช่ใช่
อ่ะ ขอถามนิดนึงครั้งนี้แบบว่าเป็นเอ่อพี่รถเมย์เนี่ยได้เพิ่งคลอดมาใช่ไหมคะและนี่เป็นการออกงานครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ เออจริงๆก็แอบคิดถึงเบาๆคือด้วยความที่ปกติเราเราทำงานตลอดใช่ป่ะคะแต่พอแบบมีน้องก็หยุดงานไปตั้งแต่ตอนท้อง
อืม ค่ะ อื
พอแบบ
อยากกลับบ้านยังคะตอนนี้อยากกลับบ้านหรือยังใช่ไหม
ใช่รู้ได้ไงอะ <laughs> ติดลูกติด
คิดถึงลูกไง
ติดลูกอืม
ลูกติดลูกค่ะติดลูกคือแบบจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เวลาจะรับงานอะไรคือไปแบบสั้นๆไปยาวไม่ได้คือ
ค่ะ พยายามไม่
เออละคร
จะรู้สึกว่าแบบ
ได้
ละครยังไม่ได้อย่างเงี้ย
อย่าโอ้ไม่ไม่เลยไม่เลยละคร
ยังไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อก็คือครั้งนี้ก็คือพักละครไว้ก่อนอืม
นี้ โอ้ละครนี่น่าจะอีกยาวค่ะน่าจะยาวแน่ๆอะไรเงี้ยคือแบบอยากมีเวลาอยู่กับน้องแต่ว่า feel ก็คือทำงานทุกวันเราก็อยากออกมาเจอคนเนาะคือชีวิตทั้งชีวิตที่ผ่านมาแบบเกือบยี่สิบปีเราออกมาเจอคนตลอดอะโอเค
อืม ใช่ใช่
อืม
ไม่ได้มาอีเวนต์ก็ไปเจอแบบชาวบ้านไปกินข้าวไปหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอน
อืมอืม
ค่ะ
นี้คือพอมันหยุดมันก็เหงาอะ
อืม
ได้กลับมาทำก็ happy ค่ะ
แต่ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว <laughs> สวยมากๆอืม
คุณแม่ลูกหนึ่งแล้วค่ะแต่คุณแม่ ยุคใหม่ต้องเปลี่ยนไปเรารู้สึกอย่างนั้นเมื่อก่อนเนี้ยตอนเรายังไม่ได้ท้องเราก็ตั้งคำถามว่าแบบ
ค่ะ
เอ้ยทำไมแบบพี่ๆดาราคนอื่นๆมาแล้วเขาท้องแป๊บเดียวเขาผอมแล้ว
อืม
เออจนตัวเองมาท้องเลยเข้าใจว่าอ๋อมันมันมันดูแลตัวเองได้ยังไงบ้าง
อืมอืม
อืมเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีเนาะเรียก
อืมมีการดูแล
เออจริงจริงค่ะ
ว่าเนาะอืม
อืมเทคโนโลยีเป็นอะไรคะ
คือหมายถึงถ้าเป็นรูปร่างเองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเราอาจจะไม่ได้มีเวลามากพอที่จะแบบเฮ้ยไปออกกำลังกาย
ค่ะ
คือก่อนท้องตอนท้องออกกำลังกายหนักมากแต่ตอนนี้ถามว่าจะมีเวลาไปออกกำลังกายเปล่าเอาจริงๆอ่ะคือ เลี้ยงลูกก็แทบหมดเวลาแล้วถูกป่ะคะแต่มันต้องสวยไงมันก็
อืมอืม
อืม
ต้องเจียดเวลามาแต่ทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เวลาที่เราไม่ได้เลี้ยงลูกเราได้นอนบ้าง
อืม
เราได้ผ่อนคลายด้วยแล้วเราได้สวยด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ช่วงนี้
ก็มายูเรนัสคลินิก
ยูเรนัสคลินิก
ยูเรนัสคลินิก
ได้นะคะ
ตอบโจทย์ทุกอย่าง
นั่นเองค่ะ
สุดค่ะ
อ่ะสำหรับพี่อเล็กบ้างอัปเดตนิดนึงเห็นเขามีแบบค้าขากันเรามีค้าขากันไหมคะ
ครับผม ฮะ
เออเรื่องความรักเรื่องความรัก
จะมีค่าขาด้วยเหรอ
อ๋อพูดค่าขาครับ
ปกติพูดปกติพูดกับสาวๆพูดค่าขาเปล่า
เออ
พูดค้าขาครับ
ค่ะค่ะ
พอเวลาคุยกับผู้
อืม
อืม
หญิงใช่ไหมคะอย่างนี้ป่ะเล็กพูดคะหรือครับ เฮ้ย
แล้วแต่อะ
แล้วแต่
แล้วแต่แต่มีค่าเหมือนกัน
เออมีค้าเหมือนกันอืม
เอ้ย
แล้วแต่ moment
เพราะว่าเวลาพูดกับน้องสาวพูดค้าอะไรอย่าง
อ
โอ
เงี้ยอืมื
้
ม
อืมพูดกับน้อง
แล้วเห็นว่าเมื่อกี้บนเวทีมีบอกว่า
ห่วงน้อง
ครับครับ
อะไรนะคะอ่าสำหรับยูเรนัสยังไม่ใช่คนสุดท้ายแล้วสำหรับใครคะที่เป็นคนสุดท้าย
ที่เป็นคน
อะไรนะอะไรนะ
โอ้
บนเวที
บนเวที
พี่อเล็กพูดว่าอ่าสำหรับยูเรนัสยังไม่ใช่คนสุดท้าย
อ่า
แล้วสำหรับพี่นี่ใครเป็นคนสุดท้ายคะให้ใครเป็นคนสุดท้าย
อ่า ผมอยากเป็นคนสุดท้ายครับเออ
ฮะ
สำหรับ
อืม
สำหรับใครคะ
สำหรับใครคะ
ผมอยากเป็นคนสุดเราเราตอบแทนคนอื่นไม่ได้ไงเราตอบได้ของตัวเองไง
อ๋
โอ้
อืมถูกปะล่ะเออเราเป็นอยากเป็นคนสุดท้ายอืม
เออเออเออถูกถูก โหแมนแมนคุยกันครับ
น่ารักมากๆจริงๆอ่ะสำหรับเอ่อนวัตกรรมของยูเรนัสคลินิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวยจากภายเอ่อสวยจากภายนอกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเห็นยังยังมีสวยจากภายในด้วยเป็นยังไงใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโซนของ wellness ใช่ไหมคะคือจริงๆต้องบอกว่า นอกจากความสวยความงามภายนอกอ่ะคืออาหารการกินทุกอย่างหรือว่าข้างในเราอ่ะมัน
อืม
อืม
ก็สำคัญมากจริงๆถ้าข้างในเราดี
อืม
ข้างนอกมันก็จะเปล่งปลั่งถูกไหมคะดังนั้นการดูแลตัวเองตอนนี้มันมีแบบศาสตร์ใหม่ๆ
อืม
ค่ะ
เป็น wellness ที่แบบดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกแล้วซึ่งยูเรนัสคลินิกเขาก็เปิดทำการอย่างเป็นทางการ
อืม
ยัง
แล้วนะคะ
อืม
เป็นทางการแล้ว
ลองมาดูได้เดี๋ยวนี้ wellness เป็นกระแสฮอตฮิตมากในยุคปัจจุบันอืม
อืม คือไม่ได้ดูแลแค่เล็กเล็กมองว่ามันไม่ได้อยู่ยูเรนัสคลินิกเนี่ยไม่ได้ดูแลเราแค่แบบผิวพรรณหรือรูปร่างแล้วเขาเขามองถึงเรื่องสุขภาพด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลองมาได้ครับผมตอนนี้ Wellness เหมือนจะมีสองสาขามั้งฮะ
ใช่ที่นี่กำลังจะเปิดค่ะอยุธยาซิตี้พาร์คแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก่อนหน้านี้ไปแล้ว
ครับผม อืม อืม
แต่เห็นตอนนี้เนี่ยเปิดถึง ยี่สิบสอง สาขาแล้ว
ใช่ถ้าเป็นแบบตัวสำหรับคลินิกเองยี่สิบสองสาขาแล้วค่ะอย่างรวดเร็ว
อืมอยากรู้เลย
ปีเดียวฮะปีเดียวสิบสิบกว่าสาขาได้มั้ง
ใช่ใช่
อืม
แล้วเราอยากจะแบบไปเปิดตัวให้ครบทุกสาขาไหมคะแบบ
ส่วนใหญ่ก็จะได้ไปกันอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนใหญ่ก็
อยู่เรื่อย
เล็กเกือบครบแล้วนะฮะ
เรา ใช่ไหมฮะได้ครบแล้วใช่ไหม
ๆเกือบครบแล้ว
ช่วงที่พี่รถเมย์
ไม่อยู่ไปไปดูแลน้อง
ช่วงที่พี่รถเมย์ท้องน้องอะเล็กไปเล็กไปแทนมาหมดแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปสาขาใหม่ๆบางที่ค่ะอะอย่างบางกะปิไปมาแล้วก็อาจจะมีพวกแบบ
อืม มีท่าพระม
เดอะมอลล์ท่าพีระงามวงวานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะยังไม่ได้ไปแต่ก่อนหน้านั้นไปแบบต่างจังหวัดมาร้อยเอิงร้อยเอ็ดไปกันมาทุกที่ละ
ไต่วงไต่วัดอืม อืม
เดี๋ยวอาจจะได้กลับไปแต่มีมีงานตลอดนะคะต้องบอกกันว่ายูเรนัสคลินิกเขามีทัวร์
ใช่
เดินสายมากเออมีแบบ
ไม่ใช่แค่เราสองคนด้วยยังมีนักแสดงคนอื่นๆด้วย
ศิลปินนักร้องนักแสดงอีกหลายคนที่เขาจะแบบเดินสายไปตามที่ต่างๆแล้วเวลาจัดงานทีนึงไม่ใช่วันเดียวอ่ะ
ค่ะ
จัดยาว
จัดยาว
ทั้งอาทิตย์
จัดแบบเต็มด้วยค่ะเออไปลองดูได้
ใช่ไหมคะ ตลาดสดสนามเป้า
ค่ะ
จะ
ยังไม่ได้ไปเลย
<laughs> จะกลับมา comeback อีกไหมคะหรือ
ตลาดสดพระรามสี่ป่ะฮะ
เออตอนนี้เป็นพระรามสี่
ว่า
ตลาดสดพระราม
แล้วถูก
เออเราสี่เออตลาดสด
สี่อืมตลาดสดพระราม
เป๊ะ
สามสี่
สี่
ตอนนี้เป็นพระรามสี่ถูก
อ่า เราจะกลับมา comeback อีกไหมคะ
เดี๋ยวกลับไปค่ะแต่ว่ากำลังดูอยู่ว่าแบบเราจะไปถ่ายยังไงดีเพราะตอนนี้เวลา
อืม
plan plan ต่อวันหนึ่งจะออกไปกี่ชั่วโมงเงี้ย
แต่เห็นแฟนๆเรียกร้องกันมากเลยสำหรับพี่รถเมย์
ใช่บางคนจะถามแล้วแบบเมื่อไหร่จะกลับไปเพราะรถเมย์อยู่ตั้งแต่ท้อง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นมันโควิดด้วยแล้วแบบท้องด้วยมันอาจจะเดินทางอะไรลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
อีกแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไปละอีกแป๊บ
แต่ยังยังไม่ทิ้ง
ยังไม่ได้ทิ้งแต่อาจจะน้อยลง
ช่วยช่วยบอกให้แฟนๆใจชื้นนิดนึงเพราะว่าทุกคนแบบว่ารอคอยการ comeback ของพี่รถเมย์
โอ้พ่อค้าแม่ค้าแบบว่าถามตลอดเลยว่าเมื่อไหร่จะกลับมาแบบตลาดสดพระรามสี่อะไรเงี้ยค่ะอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะกลับไปละแต่ว่าในเดือนนึงอาจจะแบบไม่ได้ไปเต็มเหมือนที่เคยไปก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยชีวิตแม่ลูกอ่อนมันก็เปลี่ยนไปเนาะ
อื ม comeback ค่ะ
อ่า
มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
ใช
เปลี่ยนไป่มากไหมคะพี่รถเมย์หลังจากที่เป็นคุณแม่เต็มตัวแล้ว
อ่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปมากไหมใช่ไหมคะเปลี่ยนไปมากค่ะ คือมันเหมือน
แต่หน้ากับหุ่นไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
เออเราต้องเหมือน่เดิมไม่ได้ขอบคุณนะคะเล็ก
ใช เป๊ะปังตลอด
ไม่รู้จะขอบคุณยังไง <laughs> ไม่คือจะบอกว่าจริงๆมัน มันเปลี่ยนไปเยอะมากคือการตัดสินใจในชีวิตทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะเมื่อก่อนเราอาจจะเฮ้ยโอเคตัดสินใจจากตัวเราเองทุกวันนี้เวลาจะไปเที่ยวไหนทีต้องตัดสินใจจากลูกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าแบบที่พักนี้น้องจะไปนอนได้หรือเปล่า
อืม
ฟังก์ชันการใช้งานหรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวที่จะไปแล้วจะพาลูกไปด้วย
อืม
ร้านอาหารคือมันเปลี่ยนไปแบบ หมดเลยอะค่ะทุกอย่างในชีวิตเลยรอนะลูกรอถ้าคุณมีลูกแล้วคุณจะเข้าใจมันเปลี่ยนไปมากจริง
ครับ
ทางทางบ้านมีใครแบบช่วยโอบน้องบ้างไหมคะแบบ
อย่างอย่าง
ต้องโอกันทุกคนเลยค่ะ คือแบบผัดกันวนกันอุ้มเลยอ่ะเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อเด็กส่วนใหญ่จะชอบให้เราเดิน
อืม
แล้วก็ชอบให้ขึ้นบันได
ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันคือทุกวันนี้กลายเป็นแบบเดินขึ้นบันไดเดินขึ้นลงขึ้นลงแบบ
เอาหมายถึงอุ้มเขาแล้วพาเดินพาเดินเนี่ยเหรอฮะ
ใช่เด็กชอบให้เดินคือพออุ้มอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยร้อง
อืม ค่ะ
เอาพอก้าวขาเดิน happy พอนั่งปุ๊บร้องเงี้ย
ร้อง
หรอ
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนพี่ว่าพี่ผอมส่วนหนึ่งมาจากการที่
เดินอุ้มแล้วเดิน
อุ้มลูกแล้วเดินนะคะเยอะมากจริงวันวันหนึ่งนี่ไม่รู้กี่หมื่นก้าวอะ
ที่
เลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ดูยิ้มเก่งมากเลยอ่ะ
ยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
อารมณ์ดี
อืม
อารมณ์ดีคือถ้าจะร้องก็ร้องเป็นแบบธรรมดาของเด็กที่ยังไงก็ต้องร้องไห้ครับผม
ร้องเพลง
ร้องไห้กระจุยกระจายเหมือนกันช่วงแรกๆอะไม่เข้าใจเขาเลย ไม่เข้าใจจริงๆว่าเขาต้องการอะไร ร้องแบบนี้คืออะไรอ่ะ แล้วทำแบบนี้คืออะไรอารมณ์นี้คืออยากนอนหรือจะเออหรือจะฉี่หรือจะทำอะไรคือมันแบบ ยากมากอะแต่พอโอเคมาสักสามสองเดือนจะสามเดือนแล้วมันก็ดูง่ายขึ้น
วิดูเห่อลูกมากเลยอ่ะ
เออเอออยากพามาเจอคุณมากเลย
ดูเห่อลูกมากเลยอ่ะ
จะจะมีพามาร่วมออกงานไหมคะภายในอนาคตอ่า
เออ อนาคตไม่แน่แต่ตอนนี้ยังเล็กเกินเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปใช่
ยังเล็กน้องยังเล็กอยู่ใช่ค่ะอ่าสำหรับพี่อเล็กบ้าง
รออีกแป๊บหนึ่ง
ครับ
ผลงานทำงานหนักขนาดนี้
อ๋อนึกว่าถามว่า นึกว่าถามว่าจะ plan อะไรต่อเอาจะแต่งงานหรือยังคะอะไรอย่าง
เออ อ่
เอ
เงี้ย
าพี่รถเมย์เปิดประเด็นมาขนาดนี้แล้ว
อ อ้าว
อ้าวก็ไม่รู้ก็แหมมันต้องมาทางนี้ไง
แผนอนาคตหรือยังคะ
<laughs> อืม
มีแผนอนาคต
มันก็ต้องมีมีมีวางแผนอะไรของตัวเองในอนาคตอยู่แล้วครับผมแต่ว่ามันก็คือมันก็คือมันทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของอนาคต
พี่รอ อ่าเข้าใจ
อ่าครับผม
ได้คุยได้มีการพูดคุยกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตของทั้งคู่
อ่าอะไรนะ
มีการพูดคุยกันแล้วเหรอคะเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของทั้งคู่
พูดคุยกันแล้ว ถึงอนาคต
ไม่หมายถึงตัวเล็กเองอ่ะเล็กสามสิบสามแล้วเล็กก็ต้องวางแผนอนาคตอะไรอย่างนี้ของเล็กไว้แล้วครับผมแต่ถามว่า
โอ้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 
เรื่องเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของคนสองคนไงมันก็ต้องมันก็ต้องใช้เวลาอีก
ใช่ใช่มันอยู่ที่การคุยกันเนาะอืม
มันมันอืมใช่ครับผมอืม
จะมีแบบว่า
บางทีก็ตอบไม่ได้
จะมีแบบว่าไปเที่ยวอะไรที่ไหนกันอัปเดตไหมคะล่าสุด
ยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่มีอ๋อจะมีสงกรานต์ใกล้ๆ
ยังไม่มี สงกรา
สนใจ
ใช่เดี๋ยวมี
นต์
ใกล้ๆนี่ไปไหนอ่ะพี่จะได้ตามไปด้วย
สงกรานต์ใกล้ๆยังไม่รู้เลยจะไปไหนอะฮะอืมแต่พาอยากประเด็นหลักก็คืออยากพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวครับผมอืม
เออเนาะ เออดี
พี่เล็กได้ฟังบทสัมภาษณ์ของพี่บอยกับพี่เกดไหมคะ
เรื่องอะไรครับ
ที่พูดถึงทริปที่เกาหลีอะค่ะที่เขาบอกว่าเราเป็นคู่ที่น่าหมั่นไส้ที่สุดในทริปเลย
อ๋อ
จริงๆเราไม่เราไม่หนาวเลย
เราเราไปทำอะไรไว้แสดงว่าต้องหวานมาก
คือจริง คือเขาเขาสองคนเป็นเขาเขาเป็นอะไรที่เป็นเหมือนกิ่งทองใบหยกอะฮะพี่เกตพี่เกตพี่บอยอะ
หมายถึงเขาสองคนไปกิ่งทองใบหยกคู่กันอ๋อ
เขาสองคนใช่คือคือเหมือนแบบ เหมือนเขาขาดกันไม่ได้พอพอพอเขาพูดเงี้ย เล็กจะไปเถียงเขาเล็กก็เสียงน้อยกว่าไงแต่คือในในขณะถ้าถ้าพี่เกตกับพี่บอยเขาแยกกันอ่ะเขาจะสัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อืม
วันหลังลองสัมภาษณ์แยกอย่างเงี้ย
เขามีพวก
อ๋อวันนี้เล็กไม่มีพวกเล็กอยู่ตัวคนเดียวเล็กไม่รู้จะทำยังไงดี
ใช่ คือคือเรียกว่าเรียกว่าทุกคนนะในห้าคนในรายการคนดีที่ไหนเรียกว่า พี่ๆนักข่าวรวมถึงคุณผู้ชมไม่ควรฟังอะไรที่มีสาระเฉพาะเลย
อะไรนะ
อันนี้รวมถึงตัวผมเองด้วย
อ่า
เรายืนยันว่าเราไม่ได้หวานเกินหน้าเกินตาใช่ไหม
อืม
เป็นปกติครับบอกเลยเออนั่นแหละ
เป็นปกติปกติคือคือคือต้องบอกว่ามันก็คือ
ใช้ชีวิตปกติ
ธรรมชาติของเราเราไม่ได้แบบต้องมากขึ้นเป็นพิเศษหรือน้อยลงลดลงเพื่ออะไรนะเราก็เป็นธรรมชาติของเราครับผม
เป็นเต้าข้างรัก
เอาข้างรัก
คนอื่นอาจจะมองอย่างนั้นครับผมแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผมครับผม
เออเออเออ
ข้างรักเป็นธรรมดา
ก็มีค้าขากันบ้าง
ไม่บ้างฮะเออ
ไม่บ้าง ทุกครั้ง
ตลอด เล็กเป็นคนพูดเพราะ
อ่ะอัปเดตผลงานกันบ้างค่ะอาเลสแบบว่าทำงานหนักขนาดนี้มีวิธีดูแลตัวเองจากยูเรนัส
อ่า
อ่าครับผมก็จริงๆตอนนี้ก็ถ่ายละครเล็กก็เพิ่งกลับมาเริ่มถ่ายละครครับผมมันมันโควิดมันเพิ่งจะ
ค่ะ
แบบได้เต็ม steam เนาะอืม
จะโอเคเนาะอืม ก็เริ่มกลับมาถ่ายละครแล้วก็มีซีรีส์มีรายการอะไรตัวเองครับผมซึ่ง จริงๆมันก็มีหลายๆหลายๆอย่างที่เราต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นจากจากก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้ถ่ายละครงานเราอาจจะเบากว่าตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็มีเวลาดูแลตัวเองเยอะขึ้นแต่ว่าตอนนี้โชคดีที่มียูเรนัสคลินิกเข้ามาช่วยดูแลร่างกายดูแลสุขภาพทั้งผิวหน้าแล้วก็รูปร่างให้เล็กด้วยครับผมเพราะฉะนั้น เล็กว่า แต่อย่างที่พี่รถเมย์บอกว่าแต่ละคนน่ะก็มีปัญหาที่มันแตกต่างกันแต่ว่าทางยูเรนัสคลินิกเนี่ยเขามีทั้งคุณหมอมีทั้งเครื่องมือทันสมัยที่จะช่วยตอบโจทย์การดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างใบหน้าของเราผิวพรรณของเราให้ตรงจุดครับผมยังไงใครที่อยากดูแลตัวเองตอนนี้ก็เข้ามาลองดูได้ครับที่ยูเรนัสคลินิกทุกสาขาครับผม
พี่อเล็กซ์ชอบโปรแกรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะอยากจะ present ให้กับแฟนๆฟังไหม
อืมคือจริงๆชอบหมดนะฮะบางที ต้องอยู่อยู่ที่ว่าเราจะเน้นที่ผิวพรรณใบหน้าหรือว่าหุ่น
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าอย่างช่วงเนี้ยเลยต้องฟิตหุ่น
อืม
แล้วแบบ เล็กทำรายการอาหารเนาะบางทีเล็กเราเล็กเป็นคนกินแบบกินจริงจังอ่ะไม่ได้กินแบบไปทำไปถ่ายทีก็คือกินหมดทุกร้านอะไรเงี้ย
ค่ะ เรากินเราก็ต้อง burn
แล้วเป็นคนอ้วนง่ายด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องที่เล็กชอบมากคือ Lipo Fat ครับผม
ค่ะ ไลฟูแฟต
เป็นเครื่องที่ นอนเฉยๆก็สามารถเหมือนกับว่าเรา
สีด
ซิทอัพสามหมื่นกว่าครั้งภายในสามสิบนาทีมันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยลดไขมันได้ในเวลาเดียวกันครับผม
อืมอันนี้ก็คือนวัตกรรมนะคะที่อเล็ก
ำอืม
ใช่
ชอบเองอ่ะ
ใช่
มาที่พี่รถเมย์กันบ้างนวัตกรรมที่พี่รถเมย์ชอบค่ะ
ค่ะ อ๋อรถเมย์ชอบ Cool Cell กับ Oxygen Therapy ค่ะชอบทำเกี่ยวกับหน้าเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้หน้าเยอะแล้วบางทีเราแต่งหน้าเกือบทุกวันในช่วงเวลาที่เราต้องทำงาน
ค่ะ อืม ใช่ สาวๆเนาะอืม
ใช่ซีเรียสมาก
ซีเรียสมาก
หุ่นก็ซีเรียสเอาจริงๆแล้วค่ะซีเรียสทั้งตัวค่ะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือหน้า
ค่ะ
หัวจรดเท้าต้องดูแลทุกอย่างเลยยังไงก็ฝากยูเรนัสคลินิกเอาไว้ด้วยนะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวอย่างแน่นอนค่ะ
อืม อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วกันเนาะทั้งสองคนฝากยูเรนัสคลินิกแล้วก็ช่องทางการติดตามได้เลยค่ะ
อ๋อจริงๆต้องบอกยูเรนัสคลินิกเองคือตอนนี้กระจายไป ยี่สิบสอง สาขาแล้วนะคะเรียกว่า
อืม
เกือบทั่วประเทศแล้วอ่ะคือถ้าใครอยู่แบบว่าตามจังหวัดต่างๆก็ลองไปเช็คดูได้ว่าตอนนี้มีอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเตรียมจะเปิดอีกเรื่อยๆเรียกว่ามีให้คุณแบบเข้าถึงได้อย่างง่ายๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าง
ค่ะ
Wellness ก็มีเปิดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะช่องทางการติดต่อรู้สึกจะมี Facebook Facebook ของทาง Uranus นะคะแล้วก็
อืม
Instagram
ครับ
อินสตาแกรมด้วย
ก็ติดตามกันได้เพราะจริงๆเนี่ยเขาจะมีอัปเดตตลอดว่าแต่ละวีคแต่ละอาทิตย์แต่ละ
ค่ะ
อืมจะมีงานที่ไหนอืม
เดือนเนี่ย จะมีงานที่ไหนเผื่ออยากจะไปเจอศิลปินดาราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวกเราจะไปที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยก็ฝากติดตามดูค่ะ
ค่ะ อ่ะพี่อเล็กซ์มีเสริมสักเล็กน้อยไหมคะฝาก
ครบถ้วนมากเลยนะฮะสำหรับพี่รถเมย์นะครับผมก็
ค่ะ
จริงๆก็อยากจะฝากครับผมเลยว่าตอนนี้ คืออยากจะบอกว่ายูเรนัสคลินิกไม่ใช่ไม่ใช่คลินิกเสริมความงามครับอยากเรียกจะให้ทุกคนคิดว่ายูเรนัสคลินิกคือคลินิกที่เขาช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพแล้วก็บุคลิกภาพของเรา
ค่ะ จร อืม
ยังไง ลองดูครับผมเขามียิ่งยิ่งตอนนี้สาขาเยอะแล้วด้วยก็มันสะดวกกับกับลูกค้ามากๆยังไงลองดูครับผมยูเรนัสคลินิกครับผม
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้คือพยายามมองข้างหลังตลอดเลยนึกว่าแบบไปเชิดสิงโตที่ไหนอยู่
เอาละค่ะแฟนๆชาวดีคูนะคะขอฝากยูเรนัสคลินิกด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดกล้องอย่าเพิ่งปิดขอขออีกนิดได้ปะได้ปะวะแป๊บนึง พี่พี่เออ พี่รถเมย์ค่ะหนูขอต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะเรื่องหลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่รถเมย์เรื่องอ่าหลังคลอดน้องอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ
ขอไม่เกินห้านาทีได้ไหมตัวเองเนาะ
อ๋อได้ค่ะได้ได้
กล้องไหนนะครับของคุณโอ้เย่ได้โอ้ผมว่าฟ้า
กล้องกล้องผมฟ้าๆค่ะโอเค รถเมย์ยืนตรงกลางเลยค่ะพี่
ได้
ค่ะพี่รถเมย์คือ
อ๋อตัวเองถือให้เนาะ
เดี๋ยวหนูให้ หลังจากที่คลอดเนี้ยค่ะคุณแม่หลายๆคนนะเขาจะมีภาวะต่างๆที่รถเมย์มีเจอเหตุการณ์นั้นบ้างไหม
เป็นเหมือนกันค่ะ คือมันด้วยมันด้วยฮอร์โมนแล้วอีกอย่างหนึ่งเราว่ามันมันรวมกับความเปลี่ยนแปลงในร่างกายอื่นๆด้วย อย่างเช่น คือเราไม่เคยมีอีกหนึ่งชีวิตเข้ามาในชีวิตเรา เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเลี้ยงเขายังไง แม้กระทั่งแบบทุกคนในครอบครัวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยอ่ะ มันก็เลยจะมีอารมณ์แบบ เหมือนยังแบบปรับตัวไม่ค่อยได้แรกๆนิดนึงที่คนอื่นเขาชอบเป็นกันแบบ baby blue เป็น mama blue เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเป็น เพราะว่าพอเราไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูเราแบบเฮ้ยอาการแบบนี้มันใช่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตามนั้นนะคะแต่มันไม่ได้เป็นเยอะถึงขนาดแบบดิ่งจนไปถึงขนาดซึมเศร้านะคะมันไม่ได้ซึมเศร้าแต่ว่า มันเหมือนพอเราล้าน้องร้องไห้อย่างเงี้ยบางทีแม่ก็ร้องตามพอลูกร้องไห้เยอะๆเราไม่รู้เขาร้องเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะทุกอย่างมันเริ่มปรับตัวได้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายมันเริ่มเปลี่ยนมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นปกติ
มีเสียน้ำตาให้กับเหตุการณ์ไหนบ้างไหมที่เราแบบไม่คาดคิดเลยว่าเราจะร้องไห้กับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนแบบลูกร้องไห้เยอะๆมากๆแล้วแบบไม่เงียบทำยังไงก็ไม่หายจนเขาแบบสำลักหรืออะไรอย่างเงี้ย เออมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นเพราะเหมือนเหมือนเราทำอะไรไม่ถูกอ่ะหรือแม้กระทั่งบางทีเวลาเราเราเรียนรู้เขาไปอย่างเงี้ยเราอุ้มเราอุ้มแรงเกินไปบางทีน้องเขาแบบแหวะนม หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องแบบสังเกตเขาอะพอเขาแหวะบางทีแบบเอ้ยน้อยๆก็ไม่เป็นไรบางทีแบบมีบางวันแบบออกจมูกซึ่งเราก็จะตกใจไงคนเป็นแม่เนอะมันช็อกอะแบบเฮ้ยลูกเป็นไรอยู่ดีๆทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นภาวะแบบนั้นนะตอนเนี้ย
อย่างนี้มีปรึกษาเอ่อผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยให้เขาช่วยช่วย
เออส่วนใหญ่จริงๆเลยก็คือจะมีแบบคุณสามีแล้วเราก็จะถามคุณหมอโชคดีที่แบบเรามีโอกาสได้แบบคุยกับคุณหมออยู่เรื่อยๆหมายถึงคุณหมอที่ที่ดูแลเด็กนะคะดูแลน้องเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเกิดแบบน้องเป็นแบบนี้เราต้องทำยังไง <laughs> เป็นแบบนี้เราต้องทำยังไงอาการผื่นแบบนี้มันแพ้หรือเปล่าหรือมันอะไรอะไรอย่างเงี้ยปากลอกแบบนี้คืออะไรคือถามหมอตลอดอะค่ะด้วยความที่แบบพอเราเป็นแม่มือใหม่เนาะพ่อมือใหม่บางทีเราไม่รู้ว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเด็กในแต่ละวัยมันคืออะไรแต่เอาจริงๆคือ ธรรมชาติของเด็กเป็นแบบนี้แค่เรายังไม่เคยมีลูกเท่านั้นเองเลยยังไม่เข้าใจเออ
หลายบ้านเนี้ยค่ะจะเจออ่าชาวโซเชียลช่วยสอนช่วยเลี้ยงลูกเงี้ยพี่รถเมย์เจอบ้างยัง
อืม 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 เออ ไม่ค่อยเห็นนะเท่าที่เราอ่านนะคะเท่าที่เราอ่านบางคนก็อาจจะมีแต่ไม่ได้แบบเยอะมากเอาจริงๆคือตอนนี้เราเราถามจากหลายคนมากละเราก็ถามจากเพื่อนเราที่เคยมีลูกแล้วเราถามจากพ่อแม่เราเราถามจากคุณหมอเราถามจากหลายๆทางแต่ถามว่าแบบสุดท้ายไม่ว่าจะมีใครบอกอะไรเรามาเท่าไหร่อะ อยู่ที่ลูกเราด้วยว่า เขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คือบางทีเด็กแต่ละคนน่ะด้วยภาวะนิสัยหรืออะไรหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันแล้ววิธีการเลี้ยงของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็เราก็ดูจากลูกเราเป็นหลักแหละอืม
เจอคำแนะนำแปลกๆไหม
ยังไม่มี ยังไม่มีนะคะยังไม่มีเพราะไม่รู้ว่าแนะนำอะไรอะเราก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะมีใครแนะนำอะไรแต่จริงๆแนะนำมาเราก็ยินดีรับฟังนะเพราะบางอย่างจริงๆต้องบอกว่าเราไม่รู้อ่ะพอเราไม่รู้เราก็อยากได้คำแนะนำจากคนอื่นๆเหมือนกันแนะนำแบบดีๆโอเคนะคะแต่ถ้าแนะนำมาแล้วแบบ เป็นการติติงหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมี <laughs> นี่ออกตัวไว้ก่อนเลยคิดว่าไม่น่าจะมีเพราะเราก็เลี้ยงลูกแบบแบบปกติทั่วไปที่ เราก็ว่าความสำคัญสำหรับลูกเราสำคัญที่สุดอยู่แล้วดังนั้นถ้าพ่อแม่เราเลือกที่จะทำให้ลูกแล้วอ่ะ มันมันมันไม่แย่หรอกอืม
คุณสามีมีให้กำลังใจหรือว่าช่วยอะไรบ้างคะ
โอ้ตลอด คือจริงๆต้องบอกว่าเขาเขาจะรู้ตั้งแต่แรกว่า มันจะมีภาวะของคุณแม่เพราะมันมีคนบอกเยอะมากว่าถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเรา เหนื่อยมากแบบที่เรารู้สึกว่าเรารับไม่ไหว ก็เบรกแป๊บนึงแล้วก็แบบออกมาซึ่งเขาก็จะรู้เขาก็จะให้กำลังใจอ่ะคือไม่เป็นไรกอด เดี๋ยวโอเคลูกเราไม่เป็นอะไรลูกเราอารมณ์ดีลูกเราแบบเขาก็ร้องตามภาษาเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาพูดทุกอย่างอะ
ก็คือตอนนี้ happy กับลูกมาก
อืม ก็ตอนนี้โอเคเพราะว่าแบบ น้องเขาเริ่มโต ขึ้นด้วยแบบเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะเราเรียนรู้เขามาในระดับหนึ่งแล้วไงเราก็จะเริ่มเข้าใจเขาซึ่งเขาก็ก็น่าจะเริ่มเข้าใจเราด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
อืม ขอบคุณนะคะ
โอเคเรียบร้อยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปด้วยยัง
เดี๋ยวให้คุณอเล็กกับบอสมา
พี่รถเมย์ค่ะเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเดี่ยวอ๋อเดี๋ยวให้ถ่ายรูป เดี๋ยวขอ insert กล้องนู้นแป๊บนึงนะคะ โอเคยัง
อันนี้ทำอะไรเอ่ย
คุณคิวขอถ่ายรูปรวม
อ๋อมาเลย ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณคิวขอถ่ายรูปรวมก่อน
ถ่ายสองคนไว้บ้างปะ
ของคนนั้นมาทำผ่านนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้วไหนเดี๋ยวเขาจะตั้งกล้อง เอาได้ค่ะ